อ่ะมาแล้วครับสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับวันนี้ผมเอกโสทักเปลี่ยนไปอีกแล้ว คุณหน้าคุณตากันดี เหมือนเคยเจอกันมาเมื่อเร็วๆนี้ ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับวันนั้นเราเจอกันที่
ที่ร้านกระมวลกันยาง
ร้านกระบวนการยางวันนี้ก็เลยเขาเรียกว่าเย้าเยือน
อ่า อ่ามาเยือน
ผมกลับมาเยือนเจ๊บ้าง
โอเคค่ะ
นะขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวแนะนำตัวเองเพื่อนๆบ้านอีกรอบหนึ่งฮะเจ๊ฮะ
ชื่อปุ้มค่ะเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย IZUZU อึ้งง่วนไต่นะคะสาขาแจ้งวัฒนะค่ะ
ก็คือสาขานี้เลย
อ่าใช่ค่ะ
วันนี้นอกเหนือจากว่าเราจะมาดูรถด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมาทดสอบยางกันนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นยางของ Dcenti นะครับสำหรับตัวนี้เอาล่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆสักครู่หนึ่งก่อนที่จะขับขี่ออกไปหูวันนี้แบบใส่ซิ่งเลยนะ
สายซิ่ง
ใส่ซิ่งแล้วปกตินี่จริงๆแล้วรีวิวรถเองถูกไหม
ใช่ค่ะรีวิวรถเองทุกคัน
ขับเองเป็นประจำ
ก็ขับเองอยู่แล้วค่ะ
ปกติเป็นคนขับรถเร็วไหม
ก็เร็วอยู่ค่ะ
เร็วด้วยที่นี่เห็นบอกว่ายอดขายสูงมากๆ
ก็ส่วนมากจะเป็นแนวรถแต่งอะค่ะเพราะว่าลูกค้าจะไว้ใจให้มาแต่งรถที่นี่
เมื่อกี้ผมเห็น รูปข้างในมันเป็นตู้ทึบด้วย
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
นั่นสามารถออกรถแบบนี้ได้เลย
ได้หมดทุกแบบค่ะ
โอ้โหอย่างหนึ่งงาน Dcenti นี่วันที่19นี่ก็เป็นงานตู้ทึบล้วนๆเลย
อืม
นะครับพอดีมาเห็นที่นี่เผื่อบางท่านอยากจะไปร่วมงานหรืออยากจะหามองตู้ทึบอยู่ มาจัดที่นี่ได้เลย
อืม
แล้วปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นตู้ทึบเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะไหมฮะ
จริงๆเริ่มต้นอยู่ที่9,900ค่ะ
9,900เองเหรอ
ใช่ค่ะถ้าเป็นรถตู้ทึบ
อ๋อเฮ้ยอย่างนี้ดีนะไม่ต้องแบบออกรถมาแล้วก็ไปเขาเรียกว่าเสียส่วนต่าง
อ่าใช่เพราะว่าเขาจัดรวมไปได้หมดเลย
ถูกไหมฮะ อันนี้คือรวมดาวใช่ไหม9,900เนี่ย
อ่ารวมดาวแล้วค่ะ
อ๋อนี่เอาละครับเรื่องทางบ้านฮะเดี๋ยวเราจะทดสอบยางของ Dcenti หน่อยตัวนี้นะเห็นบอกเป็นยางตัว SUV ใหม่ล่าสุดก็ลองทดสอบก่อนที่จะไปเห็นหน้าตายางกันวันนี้เราไปด้วย Isuzu Mu X ของอึ้งงวนไต่นี่แหละ
อ่า
นะฮะคันนี้บอกก่อนนะเพื่อนทางบ้านฮะเดี๋ยวจะพาลงไปชมด้วยตอนเข้ามาจอดอ่ะเจ๊ครับจัดเลยฮะวันนี้ขอลองแบบ feeling แบบ เจ๊หน่อยนะ ปกติเจ๊ปุ้มบอกว่าขับเองทุกคันรีวิวเองทุกคันด้วย
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วถ้าการรีวิวมันรีวิวยังไงฮะสำหรับ
ก็รีวิวชุดแต่งค่ะ
รถใหม่
step การแต่งค่ะพวกช่วงล่างพวกเครื่องพวกอะไรพวกนี้รีวิวหมดค่ะ
แล้วคันนี้มีอะไรบ้างฮะ
คันนี้นะคะจะแต่งเฉพาะภายนอกค่ะก็คือมีโช้คนะคะมีฝากระโปรงนะคะมีล้อมียางค่ะ ยางก็จะเป็นของ Dcenti นะคะสเปคยางก็265/60ค่ะ
อันนี้คือจัดมาเต็มแล้วก็คือสไตล์นี้ก็คือแบบเป็น SUV มาเลย
อ่าใช่
ใช่ไหมล้อก็จะไม่ได้ล้นอะไรมากโอ้ยเอาเรื่องขับเร็วด้วยเนี่ย ขับเร็วด้วยหรือว่าเครื่องมันแรงอยู่แล้วเนี่ย
อ่ามันนิดนึงออกตัว
เหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันเนี้ยมันมีการ remap หรืออะไรเพิ่มไหม
อ่าคันนี้รถเดิมค่ะยังไม่ได้ remap เลยค่ะ
ยังไม่เคย remap เลย
อ่าใช่
อุ้ยเครื่องยนต์ดีนะอันนี้กี่ซีซีฮะตัวนี้
อ่าเครื่อง1,900ค่ะ
เอานี่ 1.9 ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะ
มันจะมี 4JJ3 3,000 ด้วยถูกไหม
อ่าใช่ค่ะ
และ 4JJ3 นี่ราคาเป็นยังไงบ้างสำหรับ
ราคาก็อยู่ที่1.5 ล้านกว่า
แล้ว 1.9 อะฮะ
1.9 ล้านหนึ่งกว่าค่ะตัวนี้
ล้านหนึ่งกว่าอุ้ยห่างกัน400,000
อ่าใช่
ใช่ไหม แล้วอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมอยากจะได้ MU-X เป็นของตัวเอง
ค่ะ
เราควรจะต้องมีเขาเรียกอะไรคุณสมบัติยังไงบ้าง
ก็คือเอาง่ายๆมีอาชีพแค่นั้นอาชีพอะไรก็ว่ากันมา
อุ้ย อาชีพ อ่าฮะ
คือจริงๆแล้วมันซื้อได้ทุกอาชีพแหละค่ะ
อือฮึ แล้วก็
ก็ จริงๆแล้วมันก็จัดสัญญาผ่านไม่ยากช่วงนี้นะคะไฟแนนซ์ผ่านง่าย
เหรอ
อนุมัติไวค่ะ
แล้วควรเตรียมเงินดาวอยู่ที่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
สมมุติจริงๆแล้วอ่ะ10%ก็อนุมัติแล้วค่ะ
10% ในล้าน ตัวท็อปเลยก็คือ CJJ3 ก็เป็น 1.5 ล้าน
อ่า
10% น่าจะมาสักหมื่น150,000
อ่าใช่
อ๋อ เอาแล้วได้ของแต่งแบบนี้ไปเลยปะ
อ่าใช่ค่ะ150,000คือรวมของแต่ง
อุ้ยตายแล้วโอ้โหเฮ้ยอย่างนี้โคตรคุ้มเลย อ่ะไปได้ครับ150,000รวมของแต่งแล้ว feeling การขับนี่แทบจะไม่ต้องไปโมอะไรเพิ่มเลยเนี่ย
ค่ะ อ่าใช่ว่ามันก็น่าจะไหวอยู่นะอันนี้
ตอนแรกคิดว่าเกียร์ออโต้มันจะอืด
จะอืดใช่
อืดไหม
ไม่เท่าไหร่นะคะ
ดูนะดึงนี่เรานั่งจริงๆเราสัมผัสได้เลยนะว่ามันดึงจริง นะฮะแรงม้าอยู่ที่เท่าไหร่จำได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย
แรงม้า150 แรงม้าค่ะ
โอ้โหขายทุกวันอยู่แล้ว
150แรง
150แล้วถ้าเกิดว่าเครื่อง 3,000 อ่ะ
177ค่ะ
โอ้มากกว่า20กว่าตัว
อ่า
แสดงว่ามันจะต้องตึงกว่านี้
อ่าใช่มันจะต้องตึงกว่านี้
โอ้โหเฮ้ยดีว่ะ
เพราะส่วนตัวใช้เครื่อง3,000ถ้าเป็นมิว
เอา เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเจ๊ปุ้มใช้แค่ 3,000 อยู่แล้ว
อ่าแต่กระบะใช้1.9ค่ะ
อ๋อเอาคันที่เราเคยเจอ คันนั้นใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ค่ะ
อ๋อคันนั้นด้วยที่เคยไปในฟิล์มไฮคูนะฮะเป็นยังไงบ้างครับเจ๊ปุ้มฮะหลังจากที่เราลองขับดูเนี่ยอะยาง
ค่ะ
Dcenti ต้องถามก่อนเจ๊ปุ้มเคย ใช้บ้างไหม
เคยค่ะเคย
เป็นยังไง feeling ของ Dcenti
feeling ของยางก็รู้สึกว่า ก็ขับดีนะคะเสียงไม่ดัง
ดีไหม เนี่ย
เสียงไม่ดังแล้วก็เกาะถนนอยู่
อุ้ยเป็นผู้หญิงที่น้อยคนมากนะที่จะพูดถึงเรื่องนี้
อืม
ปกติก็จะบอกว่าก็นุ่มดีค่ะอย่างนั้นอย่างนี้แต่นี่บอกเสียงไม่ดัง
อ่า อ่าเสียงไม่ดัง
ว่ะอันนี้ขายได้
อันนี้นั่งคือไม่ดัง
ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็นยางอีกทั่วๆไปหรือแบรนด์อื่นๆเงี้ย ถ้าไม่เลือกดูหน่อยมันก็จะมีแบบดังใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะมันก็
อ๋อหรือเขาเรียกว่าเสียงหอนๆใช่ไหม
อ่าใช่หมามันหอน
เฮ้ย <laughs> แม่ยางไม่ใช่หมาโอ้โธเฮ้ยผมถามอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
สมมุตินะ Dcenti มันมียาง all terrain ด้วย
อ่า
ถ้าเกิดว่าผมออกรถแล้วผมอยากได้ยางเป็น all terrain
อ่า
ได้ไหม
ได้ค่ะมันทำได้หมดแหละ ออฟโรดพวกเนี้ย
มันยังอยู่ในราคา 1.5 ล้านไหม
ได้ค่ะยังอยู่ได้อยู่
แล้วยังดาว 10% 150,000อยู่ไหม
อ่าได้ค่ะ
ได้ด้วย
ได้ค่ะ
เฮ้ยเข้าท่าดีนะ นี่น่าทำไมถึงคนมาออกที่นี่เยอะนะฮะเอาละฮะ คันทำอะไรอะไรวะเนี่ย คันทำอะไรบ้างเครื่องอะไรโอ้โหถามซะแหมทำกูตกใจหมดเลยเอางี้คันนี้ทำอะไรบ้างก็มีฝากระโปรงดู
อ่า ล้อแม็กจับทรงมีโช้ค
เลาะไปไหนกันครับเนี่ยวันนี้
อ่าเดี๋ยวจะไปกลับไปโชว์รูมแล้วค่ะหิวข้าวแล้วค่ะ
เอาเหรอเอา เห็นทางด่วนโอ้ยเจ๊ขับกูก็เก่ง <laughs> นะก็จะมีฝากระโปรงจาก KM
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ โช้คยี่ห้ออะไรครับ
อ่าค่ะ โช้ค Profender ค่ะ
ให้ Profender ด้วยเหรอ
อ่าใช่
อุ้ยตายโอ้ของดีเว้ยแล้วอะไรต่อ
ก็มีล้อมียาง
ล้อแม็กยางยางเป็นยาง Dcenti ยาง Dcenti คือยางไทยนะท่านผู้ชมฮะ
อ่า ยางไทยใช่ค่ะ
ยางไทย 100% เนี่ยแล้วมันดีไหมมันเด้งไหมอย่างงี้
เนี่ยเห็นไหม มันไม่เด้งนะ
เว้ย เนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผมชอบมากนะที่บอกว่ามันเงียบ
แล้วเรื่องหน้าฝนต้องระวังเลือกยางเลือกให้ดีนะ
ทำไมมันยังไงฮะ
อย่าไปเลือกยางถูกส่วนมากใช้ยางไทยกันแหละ เพราะว่ามันจะฉลับเลยนะเพราะถนนบ้านเรามันไม่ดี มันวิ่งข้างทางเลยนะจะบอกให้
มันเอาอย่างนี้ยางสมมุติว่าเป็นยางแบรนด์ต่างประเทศ
อ่า
เอางี้ ประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศจีนสมมติ
อ่า
มันถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่
อ่า
ถ้าบางทีเราต้องใช้ความเร็วสูงๆ
อืม
หรือว่าอย่างที่เจ๊ปุ้มพูดเรื่องของความลื่นไอ้เรื่องถนน
สภาพถนนด้วย มันมีส่วน
คว รที่จะต้องเป็นยางที่แบบ ยางไทยจะดีกว่า
อ่าใช่
อะไรประมาณนี้เพราะว่าเขารีวิวรถมาเป็นพันๆคันแล้วแล้วก็เขาขายรถมาเนี่ย เจ๊ปุ้มขายมากี่คันแล้วครับ
ประมาณ2,000ค่ะ
โอ้โห 2,000 คัน
2,000 บวก
2,000 บวกด้วยนะท่านผู้ชมฮะนี่ฮะสาขาอึ้งเงินไต่สาขาแจ้งวัฒนะ
ค่ะ
ก็จะอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
อยู่ตรงเมืองทองค่ะเมืองทอง
เมืองทองธานี
ใช่อิมแพค
เลยมาไกลไหมฮะ
เลยเมืองทองมา200 เมตรค่ะโชว์รูมติดถนนเลย
นี่ไงเดี๋ยวเรากำลังมาที่โชว์รูมกันนะครับผมเมื่อกี้เราพาไปวนรอบเปิดตัวเรียบร้อยนะครับผมสวัสดีทุกท่านฮะรู้แล้วนะเครื่อง 1.9 นะท่อคือ
อันนี้ท่อเดิมค่ะ
มันเงียบนะเฮ้ยคุณขับ SUV เอ้ยขอโทษคุณขับ
ท่อเดิม
PPV แล้วคุณอยากได้ท่อลั่นๆเหรอที่นี่ทำได้ปะ
อ่า ท่อมันจะมีท่อแต่ไม่ลั่นให้คือว่ามันต้องมี park อยู่แล้วเป็นออโต้ค่ะอาจจะเสียงนุ่มๆหน่อย
อ่าฮะ ก็คือปลายมีปลายให้
อ่า มีปลายให้สวยปลายไทเทอย่างเงี้ยค่ะอ่า
นี่สาขานี้สาขานี้ นี่แหละสาขานี้ฮะเนี่ยอึ้งงวนไตออโต้เซลแจ้งวัฒนะซึ่งจริงๆแล้วเขามี20กว่าสาขาได้ไหม
มี17สาขาค่ะที่โชว์รูม
เนี่ยแถมให้มีตั้ง7นะ <laughs> นะฮะส่งมอบรถใหม่ก็ส่งกันตรงนี้
อ่า
ข้างหลังนี่เป็น
ข้างหลังนี่เป็นโชว์รูมค่ะ
โชว์รูมเอาละครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาชมกันหน่อยนะอาจจะไม่มีสมาธิในการขับรถเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าต้องพูดไปด้วยอะไรไปด้วยเรามาดูฮะสรีระของความสวยงามของรถคันนี้กันนะต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยจัดแต่งจัดทรงมาไหนเจ๊ปุ้มกูไปไหนแล้วเนี่ย เดินตามกันอยู่เนี่ย อ่ะมาแล้วฮะ
อ่า
รถคันนี้จัดทรงแต่งมาจากที่ไหนฮะ
แต่งที่กระบวนการยางค่ะคันนี้
ทุกคันจะเป็นกระบวนการยาง
ทุกคันใช่ ใช่ค่ะ
นี่ฮะล้อแม็กและนี่คือ DT 500 หรือ
อ่าใช่
DT 500นั่นเองดูดอกยางเนี่ยนิ่มไหม
อ่า
นิ่มแล้วดูลายเนี่ยลายอย่างเงี้ยสามารถรีดน้ำได้แบบดีมากๆเกาะไหม
มันเกาะอยู่แล้ว เกาะแน่นอนถ้าลายเนี้ย
ดอกยางดีๆต้องนิ่มอย่างงี้จริงป่ะ
ใช่เนี่ย
นะนิ่ม
นิ่มนิ่มเหมือนแก้มสาวอะ
<laughs> ดีไม่บอกนี่เหมือนตูดเด็ก
<laughs>
<laughs> นี่นิ่มจริงๆแล้วมันจับคู่กับล้อ TE เนี่ยสวยนะ
ใช่สวย
SUV ออฟศูนย์มันจะเต็มพอดี
ใช่
นะครับมันจะเต็มพอดีนะท่านผู้ชมฮะ มันจะเต็มพอดีมันจะไม่ได้ล้นเวอร์วัง
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้เขากำลังฮิตเกี่ยวกับเรื่องพวกสายอเมริกา
มีทำได้
น่าจะเอามาให้ดูสักคันหนึ่ง
ทำได้เดี๋ยวรอบหน้ามา
เราอยากเห็น MU-X
อ่า
ล้ออเมริกาบ้างอะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นใช่ไหมฮะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสไตล์เนี้ยที่คนนิยมเล่น
อ่า
MU-X ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม นี่ฮะแล้วก็ฝากระโปรง
อ่า
ฝากระโปรงด้านหน้า
ก็เป็นงานของนักกมลเลยค่ะตัวนี้
เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้สีนี้เหรอครับ
อันนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
มันเป็นสีนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวเริ่มต้น
ปกติแล้วมันมีกี่แบบ
จริงๆมันจะมีโครเมียมคือตัวท็อปขึ้นไปแต่นี่คือเป็นตัวนี่แหละตัวเริ่มต้นตัว basic ค่ะ
นี่ฮะฝากระโปรงลายนี้ นะอันนี้เขาเรียกลาย F1 ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม อ๋อของ KM Racing Body ก็คือตรงนั่นแหละนะครับผมเนี่ยฮะสวยงามฮะกับรถลงตัว
อ่า ค่ะ
อันนี้มีไฟป่ะ อ้าว
ไม่มีค่ะมันเติมได้
ปกติมีไหมครับ
ปกติไม่มีอยู่แล้วค่ะถ้าเป็นตัวเริ่มต้นไม่มีถ้าตัว
อ๋อนี่คือตัวเริ่มต้น
ใช่อันนี้คือตัว standard เลย
อ๋อไม่ใช่ตัว เครื่อง 3,000 ถ้าตัวเครื่อง
ค่ะ
3,000 ก็จะมีให้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเมื่อสักครู่นี้ถามไป 1.9 นะฮะเครื่องนี้มัน 1.9 นะครับ
อ่า
เห็นไหมฮะเดี๋ยวให้ดูยางกันอีกรอบหนึ่งที่เมื่อสักครู่ที่เราไปทดสอบลองกันนั่นก็คือ Dcenti นะครับ265 60 18นะฮะเป็นยางDCT 500นะตัวนี้เป็นยาง SUV ตัวใหม่ เห็นเขาว่าไงนะตัวใหม่ใช่ไหมครับใช่ไหมใหม่ล่าสุดเลยนะแล้วเดี๋ยวไม่ใช่คราวหน้าแม่งมีตัวใหม่กว่านี้นะ มีใหม่กว่านะ ไม่มีแล้วอย่าหลอกกูนะขอเลย <laughs> เดี๋ยวงงตายเลยเดี๋ยวแม่งมีใหม่ใหม่กว่าแต่อันเนี้ยดูดอกยางนิ่มๆเจ๊ปุ้มการันตี
มา
ใส่กับรถใหม่เหมาะ
ใช่อ่ะเหมาะเลยค่ะ
ออกรถไปก็คือ request ยางได้
จริงๆแล้วยางแบบนี้มันก็มี เห็นเยอะที่เขาเลือกใส่กันเฉพาะลายนี้นะแต่ก็ดูเอาเลือกยี่ห้อเอา Dcenti ก็โอเคอยู่
เลือกยี่ห้อเอาแล้วปกติแล้วที่บอกว่าจัดทรงจัดแต่งให้เป็นรุ่นนี้ไหมครับหรือว่าแล้วแต่
คือแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
อ๋อแล้วแต่ลูกค้าเป็นคนเลือกเอาอย่างงี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมออกรถตัวเตี้ยบ้าง
อ่า
นอกจาก MU-X ไปแล้วขอชมตัวเตี้ยหน่อย
อันนี้เป็นรถตัวสูงนะคะ
เอานี่สวยเนี่ย
เป็น Highlander ตัวสูง
เอาแล้วทำไมมันเตี้ยอยู่เหลือแค่นี้ครับ
ก็มันโดนตัดขาไปเหลือ step หน้า3หลัง5ค่ะตัวนี้
หน้า3หลัง5 อันนี้คือรถเจ๊ปุ้มเองป่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผมจำได้แต่วันนั้นยังไม่เห็นสรีระขนาดนี้ดู
อ่า
นะฮะนี่ฮะ ใส่ล้ออะไรฮะ
ใส่ล้อเป็นล้อ
Dcenti
Dcenti ใช่
ยางตัวนี้นี่โอ้ DT 008นี่ก็ฮิตกันอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่างานวันที่19แล้วก็ใช้กันแทบทั้งนั้นนะตอนนี้เมื่อก่อนก็จะมีก็อดซิลล่า
อ่า ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไฮแดรกแล้วก็มา DT 008ที่เป็นที่นิยม
อ่า
ทำไมถึงเลือกตัวนี้ให้กับลูกค้าฮะ
ก็จริงๆแล้วดูลายก่อน
ครับ
ลายมันเกาะถนนอยู่แล้วลายเนี้ย
ฮะ
นะ ลายเนี้ย เท่ลายใส่แล้วหล่อดูดิ
เออจ้ะ
ดูเลยใส่ไงก็หล่อ
นี่เรามองจากข้างหน้าเนี่ยก๊อฟ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ คันนี้คือรถเจ๊ปุ้มเอง
ใช่ค่ะ
มันมีอุปกรณ์ของแต่งเนี่ยคือเจ๊ปุ้มเอามาใส่เองหรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทางบ้านมาออกรถกับเจ๊ปุ้มแล้วจะได้สิ่งเหล่านี้กลับไปด้วย
ได้ไปด้วยค่ะเพราะมันมีโปรโมชั่นอยู่แล้วจริงๆแล้วมีคนตามไปแบบเป็นร้อยแล้วค่ะรถคันนี้มีคนแต่งเป็นร้อยแล้วค่ะ
แบบนี้เลยใช่ไหมมีอะไรบ้างฮะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีแปลงหน้า MU-X ฝากระโปรงแบบ limited ของมอนซ่านะคะ
แล้วมัน limited ทุกคันเลยป่ะหรือว่าเฉพาะ
ก็คือมันเป็นของใครของมันเพราะแต่ละลายเนี่ยมันการงานตัดแปะเพราะนั้นมันจะไม่เหมือนกันเลย
แล้วสมมติถ้าลูกค้ามาออกก็จะเป็นลายประเภทนี้เหรอหรือ
ก็แล้วแต่เขาจะเลือกเป็น F1 ธรรมดาหรือว่าจะเป็นลายจิ๊กซอว์ก็ได้
อ๋อนี่เขาเรียกจิ๊กซอว์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เนี่ย limited ตัวนี้ราคามันยังไงฮะเท่ากันไหม
ราคาประมาณ 30,000 กว่าบาท
แต่มันก็จัดอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ก็คือ 10% 150,000 ได้รถ PPV 1 คัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ล้อยาง Dcenti นะฮะนั่นคืออยู่ในงบ 150,000 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์แบบนี้บ้างอะ
คันนี้นะคะเราขายที่ 200,000 คือดาวพร้อมแต่งนะคะผ่อนเพียงเดือนละ
อ๋อ
11,776 บาทเท่านั้นเอง
11,000ได้ตัว Highlander ด้วย
ได้ตัว Highlander และสเปคแบบนี้เลย
มาดูข้างๆมันอย่างนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะสับสนว่าเอ้ยนี่มันตัวเตี้ยทำไมถึงต้องใช้เงินเยอะจริงๆไม่ใช่มันคือ Highlander
ใช่เป็น Highlander
แต่อันเนี้ยเขาไปโหลดมานะสายซิ่งก็ต้องเป็นสไตล์นี้
ค่ะ
ดูดิ เห็นไหม ความสวยของ Highlander ต้องบอกเพื่อนทางบ้านนะที่เขานิยมเอาไปโหลดอะที่เจ๊ปุ้มเขาไปโหลดเพราะว่ามันมีโป่งถ้าเป็นตัวเตี้ยมันจะไม่มี
ใช่มันจะสวย
นะฮะเนี่ย แล้วเป็นไงบ้างลายนี้ขับแล้วรู้สึกไง
ขับแล้วก็อย่างที่บอกพวกนี้เราพวกนี้มันจะเกาะถนนอยู่แล้ว
กับอันไหนมันดีกว่ากันสองอัน
ก็
ในความรู้สึก
ความรู้สึกใช่ไหมคะจริงๆแล้วพอกัน
ถ้าขับเร็วอะ ระหว่าง ตัวนู้นกับตัวนี้
ตัวนี้น่าจะนี่กว่า
น่าจะดีกว่าในการขับเร็วนะ
อ่า
เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อที่จะรถสไตล์รถเตี้ยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับผมนี่ฮะ 200,000 บาทมีฝากระโปรงตัวนี้เครื่องยนต์
อ่า อ่า ตัวหนึ่ง1.9
1.9 เหมือนกันสวยไหมเครื่องมีแต่งไหมอ๋อไม่ได้ทำมีฝากระโปรงมีล้
ไม่ได้ทำเครื่อง ล้อยางจัดทรง
อยาง Dcenti เป็น DT008 จัดทรง นะครับแล้วก็ เกจวัดมีให้ไหม
เกตวัดมีค่ะ
เกจวัดกูไปเกจวัดแล้วไปเกจวัดก่อน
เกตวัดเป็น CAG นะคะวัดบุญวัดดูแท้หน้าบอลนะคะ
เดี๋ยวเปิดดูได้ไหม
ได้
นี่
อ่า
อันนี้แถมยกชุดเลยเหรอทัดดีด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ผม
ราคานี้รวมเบาะไม่รวมพวงมาลัยนะคะ
รวมเบาะด้วยเหรอ
ใช่ไม่รวมพวงมาลัยนาดี้นะ
เจ็ด เฮ้ยเพื่อนๆทางบ้าน มีเบาะด้วยว่ะ แต่ถ้าเอาตัวนี้ก็มีขนด้วยนะมีขน
มีหมาแมวอยู่
อ๋อเอาว่าไง ว่าไงปั๊ก
รบกวนสอบถามเซลล์ครับ ตัวแต่งต้องมาจากแบรนด์เดียวเลยครับ
อะไรนะมึงพูดดังๆนี่
ตัวแต่งต้องมาจากแบรนด์เดียวเหรอเลยเหรอครับ
งงวะ
ลูกค้าสามารถเลือกแบรนด์อื่นได้ไหมครับของแต่ง
หมายถึงของอ๋อ
แล้วแต่ใจเลยค่ะเพราะว่าคุณสามารถ create เองได้เลยว่าจะเอาแบบไหน
เฮ้ยถ้าแม่งไปล่อ Defi ชุดละ30,000
เขามีตังก็มาเลย
ไม่มันจะเกิน200,000นะดิ
พูดถึงว่า200,000ในงบของเราเรามีราคาให้อยู่แล้วแต่ถ้าคุณเลือกสเปคที่มันเกินจริงอ่ะคุณก็ต้องจ่าย
แม่งกดโช้คแบบ Tein ขึ้นมาเนี่ยตายห่าเลยนะเว้ยเฮ้ยชุดนี้โช้คเป็นของอะไรครับ
ต้องจ่าย โช้ค Profender ปรับ8ค่ะ
อ๋อ Profender มันก็ดีอยู่แล้ว Profender แล้วคุณจะเอาอะไรดีกว่านี้เหรอมึงจะไปเอาอะไรฮะไปเอา Tein เหรอไม่ไหวนะฮะหรือ Fox ชุดเป็นแสนอันนั้นคือมันอยู่ใน200,000ไม่น่าจะได้แล้วล่ะ
ใช่
แต่เขาทำให้ได้นะถ้าคุณต้องการอ่ะใช่ไหมเมื่อกี้เขาบอกว่าแล้วแต่เลือกใช่ไหม ผมรู้แล้วอย่างฝากระโปรงอาจจะเอา KM อะไรอย่างเงี้ยอันนี้
บางทีไม่ได้ชอบสไตล์นี้ก็แล้วแต่
อ่าฮะแล้วล้อยางคุณอาจจะเอาย่ออะไรก็แล้วแต่
ตามงบที่มีอ่ะ
แต่แนะนำอันเนี้ย ยางไทย
บอยแคปยัง
ยางไทย มันคือยางไทยไง
ใช่
หรือว่าคุณจะเอายางจีนก็ได้
แต่ของเราอ่ะไม่ได้ขายยางแบรนด์จีนนะไม่มี
อ๋อไม่มีด้วยเหรอ อ๋อ
ถ้ามาซื้อยางจีนเราไม่ได้ขายรถให้ใคร
ไม่เอาเลย
ไม่เอา
นี่ฮะนี่โอ้โหดีอย่างเงี้ยเขาเรียกเอาคุณภาพ
เรา save ชีวิตดีกว่า ไม่อยากปวดหัวเวลาขายด้วย
ใช่บางทีเขากลัวว่าเอ้ยเจ๊ปุ้มผมงบน้อยอะไร
ให้เก็บตังค์แพงกันไม่กี่บาทหรอก
ใช่ไหม
ไม่กี่บาท
คุ้มกว่า
คุ้มกว่า
ใช้ได้ดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องมานั่งกังวลคืออย่างนี้มันตัดปัญหาเรื่องการแบบเวลาออกไปจากศูนย์นะเซลล์จะปวดหัวเลย พี่ อะไรเนี่ยออกมาแป๊บเดียวยางดุ้งยางแกว่งยางบวม
ใช่ ด้วยถนน เขาจะบอกผมขับอยู่ดีก็เป็นแล้วถนนเรามันไม่ได้ดีอยู่แล้ว
ผมเคยเจอ
แล้วเจอยางมาดีก็เรียบร้อย
ล้อสั่นน่ะขี่ไปกี่เดือน3 เดือนล้อสั่นตั้งศูนย์ก็ได้ <laughs> มึงถ่วงล้อก่อนนะมึงอย่าเพิ่งมาถ่วงประสาทกูมึงถ่วงล้อก่อนนี่ผาย
แต่ที่นี่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้นะ
มึง มีด้วยเหรอ
ถ้าตั้งไม่ทันลูกค้าไปตั้งแล้วบินมาเบิกทุกคันเราทำให้หมด
โอ้จัดให้ด้วยเอ้ยแต่ออกจากศูนย์ต้องถ่วงล้อเอ้ยต้องตั้งศูนย์ใหม่เหรอถามจริง
เราจัดให้ด้วยค่ะ ต้องตั้งค่ะเพราะรถมันเปลี่ยนมันต้องตั้งอยู่แล้ว
แต่จริงๆประเภทนี้มันจะมีตัวกันแบะถูกไหม
มีแต่ก็ต้องตั้ง
อ๋อ
ค่ะเพื่อ
ต้องตั้งนะครับ
save ยางตัวเองนะเดี๋ยวมันจะกินยางนะ
ก็มีศูนย์แรกนี่แหละ ตั้งแต่เจอมามีศูนย์แรกเลยที่บอกว่าเอ้ย ต้องตั้งศูนย์นะ
ต้องตั้งต้องตั้ง
เพราะปกติเขาจะบอกว่าเฮ้ยรถออกจากศูนย์มันตรงอยู่แล้ว
ต้องตั้งค่ะ
ถูกไหมแต่ไอ้ถ่วงล้อเนี่ยอันเนี้ย ล้อยางเขาน่าจะถ่วงมาให้
ล้อยางถ่วงมาให้แต่ศูนย์ร้านเขาไม่มีตั้งถ้าว่าออกด่วนออกเนี้ยเราตั้งไม่ทันก็ไปตั้งบีควิกตั้งอะไรแล้วก็มาเบิกตังค์
มาเบิกได้แต่อารมณ์ที่ออกไปแล้วเนี่ยแล้วบอกว่าใส่ไป3 เดือนล้อสั่นเนี่ยคุณเช็คตะกั่วก่อนเพราะบางทีตะกั่วมันอาจจะหลุดโอ้โหมัน3
ใช่
เดือนแล้วแล้วคุณ
เทสการใช้งานก่อน
ไม่ใช่ว่า AI เดี๋ยวก็ มีอะไรก็โทรเข้าศูนย์โทรเข้าศูนย์บางทีเซลล์ปวดหัวใจห่าเจออย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมก็เจอเมื่อก่อนเคยเจอเคยเปิดร้านไงนะแล้วตอนนี้ไฟไหม้ไปเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> นะฮะนี่คือ Highlander แล้วมีแบบตัวแบบ
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นเป็นตัวธรรมดามั้งไหม
มีจริงๆแล้วเริ่มต้นดาวถ้ารถไม่แต่งอะค่ะถ้าเป็น cab S อะ 9,900
cab S แบบไหนครับ
cab S ก็คือตัวล้อกระทะนะ
บอกผมได้ไหม นู่นไหม
เดี๋ยวทางนั่นใช่ใช่คันสีขาว
คันสีขาวเดินไป เราไม่ต้องเดินไปก็ได้ครับเราอยู่ตรงนี้คันสีขาวนี่คือเลือก cab S
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเริ่มต้นออกอยู่ที่กี่บาทครับ
9,900
9,900 บาท
ผ่อนประมาณ 9,700ไม่แต่งถ้าแต่งเริ่มต้นที่
ไม่ได้แต่งให้
19,000
อ๋อ 19,000 จะได้อะไรไปบ้างสำหรับ cab S
แม็กจัดทรงค่ะ
จัดทรงแม็ก
แม็กยาง
โช้คไม่เกี่ยว
โช้คไม่เกี่ยวค่ะ
ก็คือจัดทรงหล่อไปแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะ 19,000 บาท
9,000 บาท
จะได้ cab S
ได้ยางไทยโนได้ยางไทยนะ
ยางไทยด้วย
ยางไทย
แต่ถ้าเกิดเลือกยาง Dcenti ก็เอาให้ได้
ใช่เลือกให้ยางไทย
แล้ว4ประตู
4ประตูเริ่มต้นนะคะ 49,000
49,000 คือตัวไหนฮะตัวนี้ใช่ไหม
Highlander ทุกรุ่นตอนนี้เริ่มต้น 49,000
ผมถามหน่อย4ประตูตัวเตี้ยมีไหม
4ประตูตัวเตี้ยมีค่ะ
เริ่มต้นกี่บาทฮะ
เริ่มต้นอยู่ที่ 29,000
อ๋อ4ประตูตัวเตี้ย 29,000 ถ้า
ใช่
Highlander ก็เป็น
ใช่ค่ะ
49,000มันจะแพงกว่ากัน 20,000 ไอราคาเนี้ยที่ออกเนี่ยได้อะไรกลับไปบ้าง
ค่ะ ราคานี้นะคะถ้าเกิดตัว 29,000 รถเดิม
อ๋อเดิมเลย
49,000 ก็รถเดิมแต่ถ้าแต่งจะเริ่มต้นที่ 75,000 เฉพาะตัวสูงถ้าตัวเตี้ยก็เริ่มต้นที่ 59,000
59,000มีอะไร
แม็กจัดทรงโหลดวัดบูทแล้วก็ท่อ
อู้เยอะเหมือนกันนี่ว่า
ท่อเป็นท่อเมงซังนะคะ
ทั้งเส้นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมี turn cat turn อะไรพวกนี้มีป่ะ
อันนี้เราคือลูกค้าค่ะ
อ๋อใช่ลูกค้าไป turn เองว่าไง
ออกรถพร้อมแต่งจบเท่าไหร่ครับ
ก็กูพูดอยู่เนี่ยกูเพิ่งพูดเนี่ย เอารุ่นอะไรบอกมา เอา เมื่อกี้ถึงไหนนะ ถึงไหนแล้วเมื่อกี้
ถึงไหน
ออกแม็กเมื่อกี้อะไรนะออกรถพร้อมแต่งก็กูพูดอยู่เนี่ย
เอารุ่นไหนครับ
เอารุ่นไหน 49,000 ก็คือจะเป็น Highlander
49,000 รถเดิม Highlander
แต่ถ้าแต่งเริ่มที่ 50,000
ถ้าแต่งเริ่มเพิ่ม 75,000 ย้ายด้วยนะย้ายให้ด้วย
ต่อ 75,000
MU-X ตัวใหม่แล้วครับพี่
MU-X ตัวใหม่เริ่มต้นอันนี้นะก็
โอ้นี่ ดูไปนี่
ถ้าแต่งแบบนี้เลยก็ 150,000 แต่เริ่มต้นมีโปร 99,000
150,000คุณได้ยาง Dcenti ยางไทยไปด้วยนะเว้ยนะครับแล้วก็จะเป็น265 60 18นะครับตัวนี้นะฮะอย่างที่บอกครับ DCT 500ฮะ
เขาบอกว่าแนะนำคันที่แต่งอีกรอบได้ไหมคะ
แนะนำคันที่แต่งอีกรอบหนึ่งคันไหนมี2คัน
คันเตี้ยค่ะคันเตี้ยเมื่อกี้
Highlander อ่ะเจ๊ มาไม่ทันทางนี้
เดี๋ยวรีวิวให้ดูใหม่เลยกันนะคะ
อ่ะ ตามเจ๊ไป
คันนี้นะคะเป็นรุ่น4ประตู 1.9 LDA นะคะรถคันนี้เป็นรถปี 2020 นะคะแต่ว่าเราทำแปลงหน้ามิวไปแล้วนะคะไฟแท้เบิกศูนย์นะคะสีจะเป็นสีขาวมุกแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว กรอบป้ายนะคะจะเป็นของเม้งซังนะคะตัวนี้
เจ๊ครับขออนุญาตนะแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งไปไหน
ค่ะ
ผมถามหน่อยเดี๋ยวสับสนกันแน่นอนเวลามาออกรถ ทำให้ด้วยไหม
อันนี้มีให้ค่ะเป็นของเบิกศูนย์
ไม่ใช่ แต่งหน้า MU-X ให้ด้วยเหรอ
แต่งหน้า MU-X ให้ด้วย
ที่บอกออก200,000เนี่ยเหรอ
แล้วก็ประกันนะคะเป็นประกันคุ้มครองหน้า
อุ้ย
MU-X ให้ด้วย
เหรอเอ้าเดี๋ยวไอ้200,000นี่คือหน้า
สมมติ
MU-X ด้วยเหรอ
หน้า MU-X ด้วยค่ะ
โอ้แม่งโคตรถูกเลยถ้างั้นถูกจัดเลย
หน้า MU-X ด้วย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นฝากระโปรงมอนซ่าลายจิ๊กซอว์นะคะเป็นตัว limited แบบนี้เลย
โอ้โหถ้า200,000รวมหน้าด้วยถูกเราไม่รู้นะเนี่ยเมื่อกี้ เรานึกว่าเขาแปลงเอง
แล้วก็ มีล้อมียางจัดทรงให้พร้อมนะคะ
ถ้าเป็นสไตล์นี้ก็จะเป็นนี่ฮะ DC 008นะ ตัวนี้ครับของ Dcenti ฮะลายรีดน้ำดีมากลายนี่ลายฮิต
อันนี้เป็นยางเบอร์ 255/50 นะคะขอบ 18
เอ้าทำไมเราใช้เดียวกับ SUV ได้ไหมไอ้ PPV ได้ไหม
ไม่ได้ใช้มันล้นซุ้มไปอันนี้เพราะถ้า fitment นี้ก็ 255/50 หรือ 255/55 ได้หมด
ไอ้นั่นสูง
265/60
มันสูงไป
มันสูงไปค่ะ
อ๋อต้องใช้ไซส์นี้แต่ถ้าคุณไม่โหลดใช้ได้ไหม
ไม่โหลดมาสเปคเดิมมันสเปคนี้อยู่แล้วค่ะ
แล้วมันใส่ชุดนู้นได้ไหมครับ
ใส่ได้ค่ะ
อ๋อได้เหมือนกันโอเคมาต่อฮะเนี่ย
แล้วก็ข้างในก็จะมี Defi เป็น CAG นะคะ วัดบูทแท้งานออโตมิเตอร์นะคะหน้าบอลเข็มดำแบบนี้มือโหนมือจับ iron bar 4 จุดนะคะ200,000ไม่รวมพวงมาลัย Nardi แท้นะบอกไว้ก่อนเนอะ
แต่มี
ไม่รวมกล่องนะคะคันนี้รถคันนี้ใส่กล่องด้วยหัวเกมแมงซังให้ได้ค่ะแล้วก็บอกดิคโลกได้อยู่
เนี่ยได้เบาะเนี่ยได้เบาะกับทำแปลงหน้าก็คุ้มแล้ว เนี่ยเบาะชุดนี้นะกับแปลงหน้าคุ้มแล้วแต่พวงมาลัยก็ไปซื้อเอาหมื่นกว่าอยู่แล้วถ้าเป็นแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เอาแท้ก็ ใกล้เคียงก็ได้เอาต่อเลยฮะ
แล้วก็พอส่วนของด้านท้ายนะคะก็จะมี ปิดตูดปิดท้ายงานนักกมลนะคะแล้วก็ท่อสูตรเบงสั่งนะคะรวมถึงค้ำหลัง X บวก C จัดให้ด้วยค่ะ
ปิดตูดตัวนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ถ้ามันไม่มีปิดมันจะหน้าตาเป็นไง
มันก็จะเป็นกันชนแบบนี้ค่ะที่เห็นเนี่ย
อ๋อจะเป็นรูๆไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นกันชน เป็นกันชน
ก็คือปิดให้มันเรียบร้อย
ค่ะ
ตัวปิดตูดแล้วค้ำหลัง
X บวก C ให้ด้วยค่ะ iron bar
มีให้ด้วยโอ้โห เฮ้ยได้เยอะจริงอะเนี่ยได้เยอะจริงได้เยอะจริงมีค้ำหลังให้ด้วย
คำถามค่ะเขาถามว่ายางไทยใช่ไหมคะ
ยางไทยครับ Dcenti ยางไทยฮะทั้งสองตัวเลยฮะทั้งDCT 500แล้วก็DC 008ฮะยางไทยหมดฮะ แล้วก็ที่สำคัญมีโช้คให้ด้วยไหมฮะ
รวมโช้ค Profender ตัวปกติ
ได้ Profender ด้วย ใช้เงินออกรถที่
200,000 บาท
200,000บาทครับ
ผ่อนเดือนละ 11,776 บาท 84 งวดค่ะ
ถ้าคุณไปทำเองผมว่าเกินแน่นอน อันนี้เขาใช้ราคาแบบเหมือนดิวกันนะฮะ
ถามว่าได้ฟิล์มของอะไรคะ
ฟิล์ม
ฟิล์มเป็นไฮคูค่ะ
เป็นไฮคูครับฟิล์มไฮคู
ทุกคันรับประกันให้7 ปีค่ะ
สีฟ้า
อันนี้เป็นฟิล์มฟ้าใสนะคะคันนี้
ตัวนี้กำลังฮิต
ลูกค้าเลือกได้ถ้าเป็นโทนดำก็เป็นเซรามิกหรือว่าเขียวใสได้หมด
อย่างนี้เซรามิกไหม
อันนี้ก็เป็นมันกันแดดดีนะตัวนี้พูดถึงอะ
อยากออกรถมีโปรอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวมึงกางทำไมครับในร่ม อันนี้กูงงมึงมากเลยมึงกางร่มทำไมครับ ออกรถมีโปรอะไรบ้างอ่ะเจ๊ฮะ
โปรโมชั่นมีให้ทุกรุ่นนะคะแค่ทักมา inbox สอบถามหรือโทรที่เบอร์ 6444422 นะคะเป็นเบอร์ของสาขานะคะอันนี้
มีเบอร์โทรขึ้นได้ไหม มีเบอร์ไหมฮะขออีกทีนะฮะเอาช้าๆหน่อยเจ๊เบอร์เรื่องเบอร์ขออีกที
0970644422 นะคะ
หรือเพื่อนๆบ้านสนใจนะอยากจะมาสอบถามในเพจก่อนมีเพจไหม เพจอันนี้เราใช้เพจไหน
ไม่อันของดิสติ
อ๋อเอานี่เอางี้เพจของที่นี่มีไหมฮะ
เพจที่ก็คือ IZUZU อึ้งง่วนไต่สาขาแจ้งวัฒนะเลยค่ะ
พิมพ์ตามนี้เลย
พิมพ์ขึ้นได้เลยขึ้นเลย
เจอตามนี้เลย
ในนั้นมีแอดมินตอบอยู่หลายคนค่ะตอบไม่ช้าด้วยค่ะ
ถึง 300-400 คนไหม
ไม่ถึงแล้วค่ะ
แอดมินไม่ถึงนะไม่ถึงนะโอเคว่าไง
เขาถามว่าจัดทรง106ได้ไหมคะ
ทำได้หมดค่ะก็ 8.5 ค่ะ
เออเนี่ย
9 ครึ่ง 8.5 ได้หมดค่ะ
ของจริง ของจริง
จะแปลงดุมก็ได้นะคะเป็นตัวเตี้ยไงมันหุบแน่นอนค่ะ
แปลงดุมได้ด้วย
ยางมีรับประกันไหมคะ
ยางรับประกันถามพี่ดูสิ
ยา งมีรับประกันยังไงครับยางเอาถามผู้จัดการให้หน่อยเร็วลูกค้าถามมาเอาเร็ว พี่อัน ยางมีรับประกันยังไงฮะลูกในไลฟ์ถามมาอ๋อพิมพ์ไปแล้วครับอ๋อก็พิมพ์ตอบไปแล้วพิมพ์ตอบไป
แล้วก็ตัวสูงดาวเท่าไหร่คะ
เดี๋ยว
ก็ตัวสูง
ก็เริ่มต้น 75,000 ค่ะ
เอาแบบมีของแต่งหรือไม่มีล่ะ
เอาแบบนี้ของกัน
มีของแต่งก็
ของแต่งก็ให้เราเขาทักเพจมาเลยค่ะเดี๋ยวให้เขาเข้าไปตอบ
ทักมาในเพจ นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีของแต่งก็เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ 50,000 หรือ 45,000 49,000 ประมาณนี้
49,000
ขอพิกัดโชว์รูม
พิกัดโชว์รูมครับ
พิกัดโชว์รูม IZUZU อึ้งง่วนไต่สาขาแจ้งวัฒนะนะคะโชว์รูมอยู่ติดเมืองทองเลยค่ะปากทางเข้าเมืองทอง200 เมตรนะคะก็เยื้องๆกับแมคโครแจ้งวัฒนะค่ะ
ว่าไงโอเคไหมอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวที่เหลือให้แอดมินเข้าไปตอบในเพจดีกว่านะฮะมันจะนี่กว่าถ้ามาถามตอบรายคนเงี้ยวันนี้ตอบไม่จบแน่ๆ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับกับยางไทยคุณภาพสากลอย่าง Dcenti แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ฮะIZUZU
ค่ะ
อึ้งง่วนไต่สาขาแจ้งวัฒนะแล้วก็เจ๊ปุ้มด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีโปรยางไหม
มีโปรยางอะไรวะ
ค่ะ
โปรอะไร
ยาง all terrain ครับพี่
ทำไม
เป็นโปรโมชั่นค่ะก็คือซื้อยาง
ซื้อยางแถมอะไรแถมรถเหรอ
ซื้อยาง Dcenti
แถมเสื้อ
ใช่
แถมเสื้อ
ลายนี้เลย
นี้เลยครับ
เฮ้ยผมใช้ลิ้นจี่ลายใช้อยู่ ลายนี้ใช้ดีมากลิ้นจี่ใช้อยู่ all terrain จริงๆยังอีกเหรอ
คำถามค่ะ สีเทาแลมโบโปรนี้ไหมคะ
โบนี้เหมือนกันค่ะ
สีเทาแลมโบคืออะไรวะ
ก็สีด้านนี้ไหมนะไม่มีโชว์
สีรถอะพี่
IZUZU ทำสีนี้ด้วยเหรอ
มีเทาแลมโบค่ะ
อ๋อเพิ่งเปิดตัวใหม่ใช่ไหมที่เป็น MU-X ใช่ไหม
ทั้งตัวปกติมีมานานแล้วค่ะเทาแลมโบ
เอ้าเหรอ เพราะวันนั้นไปงานออโต้ซาลอนมันเป็น MU-X
ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้4ประตูส่งค่างวดแพงไหมคะ
นะ
ส่งค่างวดแพงไหมประมาณไม่เกิน 12,000 ค่ะแต่ดูเกรดรถด้วยนะมันจะมีทั้ง
ตัว
S และ LDA นะลูกค้าถามไม่ตรงคำตอบจะได้ตอบถูก
แล้วก็ราคาพร้อมจบจากไฟแนนซ์ใช้เงินเท่าไหร่คะตัวเตี้ยค่ะ
ตัวเตี้ยพร้อมจบก็เริ่มต้น 59,000 จบไม่จบอยู่ที่เครดิตลูกค้าค่ะ
เนี่ยในเนี้ยถ้าเครดิตมึงไม่ดีมึงจบแน่อ่ะไปได้ละไปสวัสดีครับไป
บ๊ายบายค่ะ
ไป